ดวงของท่านจะรับทรัพย์จะมีโชคจะเสี่ยงดวงจากเลขอะไรเลขอะไรจะเป็นเลขนำโชคในเดือนเมษายนนี้นะครับในวันที่ 1 เมษายน 2565 คลิปนี้มีคำตอบครับและอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไปรับชมกันเลย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลยรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้ครับวันนี้ครับเราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกดวง 12 ราศีนะครับเลขนำโชคของแต่ละราศีนะครับแล้วก็จัดอันดับช่วงท้ายนะครับว่า 6 ราศีอะไรบ้างที่จะเป็นดวงที่มีโชครับทรัพย์นะครับในวันที่ 1 เมษายน 2565 นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่วงท้ายคลิปนะครับมีเลขจากอาจารย์โจด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะจ๊ะเอานะฮะมาถึงราศีเมษนะครับราศีเมษนะครับจะมีโชคนะครับจากการซื้อเบอร์โทรศัพท์มือถือท่านผู้ชมเลขนำโชคคือ51479นะครับ51479ครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับไปกันต่อนะครับพฤษภครับพฤษภต้องขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับและมีโอกาสที่จะมีโชคจากบ้านเลขที่นะครับเลขนำโชคคือ56830ครับ56830ครับพฤษภครับต่อไปครับเป็นเมถุนนะครับเมถุนต้องขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับได้ไพ่ที่ชื่อว่ารุกขเทวดาครับ08972ครับ08972ครับเมถุนครับต่อไปนะครับเป็นกรกฎนะครับกรกฎจะมีโชคจากการทำบุญไหว้พระขอพรนะครับ63108ครับ63108ครับกรกฎนะครับต่อไปนะครับเป็นลัคนาราศีสิงห์นะครับสิงห์มีโชคจากบ้านเลขที่นะครับเลขนำโชคคือ264589ครับ264589ครับสิงห์ต่อไปครับเป็นลัคนาราศีกันครับกันจะมีโชคจากเบอร์มือถือนะครับแล้วก็เพื่อนนะครับ61089นะครับ61089คือเลขนำโชคของลัคนาราศีนี้นะครับไปกันต่อนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับตุลจะมีโชคจากบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยขอพรเจ้าที่เจ้าทางนะครับเลขนำโชคคือ41698ครับ41698ครับตุลต่อไปเป็นลัคนาราศีพิจิกครับขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ2879ครับ28790ครับพิจิกนะครับต่อไปครับคือธนูครับธนูจากบ้านเลขที่นะครับแล้วก็ทะเบียนรถครับธนู675083ครับธนูผ่านไปนะครับต่อไปเป็นมังกรนะครับ มังกรมีโชคจากการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ71308ครับมังกรนะครับต่อไปครับเป็นลัคนาราศีกุมนะครับกุมมีโอกาสมีโชคครับมีโชคจากเพื่อนและคนรู้จักครับเลขนำโชคคือ 36289 ครับ 36289 ครับและลัคนาราศีมีนครับต้องขอพรต้องมูครับมีนเลขนำโชคคือ 98720 ครับ 98720 ครับมีนครับและนี่คือ 12 ราศีเลขนำโชคและการทำบุญนะครับอาจจะมีขอพรบ้างสำหรับบางราศีนะครับเลขนำโชคเป็นอะไรนั้นได้รับรู้กันไปแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีดวงดีครับเอาละฮะมาจัดอันดับ 6 ลัคนาราศีดวงดีนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับลัคนาราศีแรกครับคือชาวลัคนาราศีเมษนะครับลัคนาราศีที่2ครับคือชาวลัคนาราศีเมถุนลัคนาที่3ครับคือลัคนาราศีตุลครับและลัคนาราศีที่4ครับคือชาวลัคนาราศีกุมครับลัคนาราศีที่5ครับคือชาวลัคนาราศีมีนครับและอันดับ6ครับลัคนาราศีธนูครับ6ลัคนาราศีนี้ครับมีโอกาสที่จะรับทรัพย์รับโชครวยลูกเดียวครับก็ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้ร่ำรวยมีทรัพย์มีเงินมีทองนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันในโอกาสหน้าครับวันนี้ต้องลาไปแล้วครับโชคดีร่ำรวยรวยลูกเดียวครับสวัสดีครับ